ค่ะก็สาเหตุที่ดัชนีเซ็ตขึ้นมาที่ระดับ 1,700 ได้เนี่ยนะคะ ปัจจัยหลักที่สำคัญเลยเป็นเรื่องของการซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะเข้าซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าถ้ามาดู year to date เนี่ยจนถึงเมื่อวานนี้นะคะต่างชาติซื้อสุทธิตลาดหุ้นไทยมา 43,000 ล้านบาทเศษแล้วนะคะค่ะตรงนี้เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ ภูมิภาคที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ในภูมิภาคนี้จะมีแค่ในไทยกับในอินโดนีเซียที่เข้ามานะคะแล้วก็ในแง่ของ valuation ก็คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยเนื่องจากว่า ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ โดนมา2ปีเต็มๆแล้วนะคะก็หุ้นในหลายๆตัวเนี่ยราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า นักลงทุนเนี่ยเพิ่งจะบอกว่าวันสองวันนี้เนี่ยเพิ่งจะถอนออกจากดอยได้นะคะก็เลยเป็นปัจจัยเนี่ยนะคะ ก็สำหรับแนวโน้มของตลาดจากนี้ไปนะคะเราก็มองว่าการปรับขึ้นเนี่ยยังไปต่อได้อย่างแคบๆนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่อยๆขยับไปนะคะโดยมีแรงหนุนจาก การเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะทีนี้ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าไปดูตัว PE นะคะ PE ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 21 เท่านะคะ แต่ถ้าดูว่าในอดีตที่ PE ของตลาดหุ้นไทยเคยสูงสุดเนี่ยเคยทำไปได้สูงถึงนู่นเลยค่ะ 28 เท่าเลยนะคะในปี 2020 นะคะทีนี้แต่ว่ามันก็มีในเรื่องของปัจจัยที่แตกต่างกันนะคะโดยในคืนวันนี้เนี่ยต้องจับตาดูนะคะว่าทิศทางเนี่ย แนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะคืนนี้ทางสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีเงินเฟ้อนะคะซึ่งตัวดัชนี CPI ที่บ่งชี้ถึงเงินเฟ้อเนี่ย ตามโพลของ คาดการณ์ของนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าตอนเดือน ธันวาคมเนี่ยไป 7% นิดๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของโพลเนี่ยมองว่าน่าจะไปต่อ 7% กว่านะคะเพราะว่าเราจะเห็นเทรนด์เลยว่าราคาน้ำมัน WTI ที่ทรงตัวในระดับสูงนะคะสูงในรอบ 8 ปีด้วยนะคะก็จะเป็นแรงหนุนนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัวเลขที่ออกมาก็จะทำให้ คาดการณ์เนี่ยก็มั่นใจยิ่งตอกย้ำเลยว่าจากที่คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่ๆในเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็ อาจจะเห็นเปอร์เซ็นต์ของอัตราที่จะปรับขึ้นนะคะ ถ้ายิ่งบวกต่อสำหรับเงินเฟ้อเนี่ยอัตราที่ปรับขึ้นน่าจะมองในทิศทางของ 0.5% เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมที่มองเพียงแค่ 0.25% นะคะส่วนในบ้านเราเนี่ยเราก็เห็นแหละตัวเลขเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยก็ 3% นิดๆนะคะ เทรนก็คือยังเดินหน้าต่อเนื่องเนื่องจากว่าปัจจัยหลักๆก็เป็นเรื่องของราคาพลังงานอันนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเซตในหลายๆตัวเนี่ยทีนี้ต้องมาดูเลยรายตัวเพราะว่าที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะคะตัว Big Cap เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยก็ปรับขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะเราก็ต้องระวังนะคะว่า ตลาดอาจจะมีการ take profit นะคะเพราะว่ามันมีปัจจัยต่างประเทศที่รออยู่ในเรื่องของดัชนีเงินเฟ้อในเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะที่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการกดดันดัชนีทั้งสิ้นเลยนะคะและไหนจะเรื่องของ ในส่วนที่เป็นการคาดการณ์ แนวโน้มในอนาคตนะคะในเรื่องของ ภาพรวมเศรษฐกิจนะคะเราจะเห็นว่าตัวเลข ของ ที่แบงก์ชาติรายงานมานะคะเห็นถึงแนวโน้มทิศทางที่ดีนะคะอย่างกนง.มองว่าแนวโน้มของสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวแต่มองว่าอาจจะเป็นการฟื้นตัวที่เปราะบางนะคะเพราะว่าถ้าไปเชื่อมโยงกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เนี่ยยังเดินหน้าต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ตัวผลตรวจ ATK เนี่ยที่เป็นบวกเนี่ย ก็พุ่งสูงเลยนะคะเพราะอย่างเมื่อเช้านี้ก็ไป 7,000 กว่านะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการฟื้นตัวเนี่ยของเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยอาจจะยัง ไม่ยั่งยืนนะคะก็ทำให้กนง.เนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยยัง ไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะทีนี้เราก็ต้องมอนิเตอร์กันไปทุกๆไตรมาสนะคะเนื่องจากว่า ในรอบนี้ การระบาดของโอมิครอนเนี่ย การแพร่ระบาดเนี่ยไปเร็วแต่ว่าในแง่ของความรุนแรงเนี่ยยังมีน้อยคนที่ป่วยหนักเนี่ยเทียบกับรอบของเดลต้าเนี่ยน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นการติดเชื้อที่พุ่งเร็วขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่า อาการที่รุนแรงไม่ได้มากนักนะเราจะเห็นการทยอยฟื้นตัวในช่วงไตรมาสถัดไปนะคะ2 3 4หรือว่าอาจจะมีมุมมองที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังได้นะคะสำหรับหุ้นเด่นที่เรามองนะคะตอนนี้เรามองอยู่2กลุ่มนะคะที่ได้ประโยชน์ค่ะกลุ่มแรกเนี่ยในเชิงกลยุทธ์นะคะ จะเป็นตัว value play นะคะเป็นหุ้น ใหญ่ๆเลยนะคะธนาคารแบงก์หรือ พลังงานแล้วก็ ICT นะคะ KBank BBL SCB EA Gulf นะคะ Advance True แล้วก็ DTAC นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเรามองว่าได้ประโยชน์จากการ ขายชุดตรวจ ATK ค่ะ ที่เรามองก็จะมี SMD นะคะ WinMed แล้วก็ TM นะคะ ถ้าสังเกตได้เลยเนี่ย อย่างตอนนี้เนี่ยไปประชุมที่ไหนนี่สัปดาห์นี้ต้องใช้ 2 ชุดตรวจนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมหรือ site visit นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของการจะตัวไหนเนี่ย จังหวะที่จะเข้าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าอย่างกลุ่มแบงค์เนี่ยถ้าเกิดว่าปรับขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็ถ้าไปดู PBV เนี่ยเทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มแล้วเริ่มจะใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยต้องอาจจะรอย่อนะคะ หรือว่าถ้าตัวไหนเนี่ย PBV ยังต่ำกว่ากลุ่ม ก็อาจจะว่ายังอาจจะไปต่อได้นิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่า นักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาซื้อสุทธิเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเล่นเป็นหุ้น Big Cap เยอะนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานของหุ้นกลุ่มแบงค์นะคะ ถ้าภาพรวมเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวนะคะ หุ้นกลุ่มแบงก์จะเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์นะคะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้า ในแง่ของความมั่นใจนะคะของผู้ประกอบการนะคะที่พอมีเรื่องของการเปิดเมืองนะคะ มีในลักษณะของเปิดเมืองเนี่ยแล้วก็ถ้าความมั่นใจในการลงทุนเนี่ยค่อยๆกลับคืนมานะคะแนวโน้มของการฟื้นตัว จะเริ่มมีความต้องการสินเชื่อนะคะ กลุ่มแบงก์นี่แหละจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะ